นี่แหละค่ะภายในงานนะคะก็จะมีการจำลองไม่ใช่จำลองแหละเปิดให้ดูเลยว่ากล่องของ T2 ของเรานะคะสามารถรับชมช่องรายการได้นะคะนี่เขาติดเสาของ T2 เลยนะคะ PSI T2 เลยบอกสูงจากพื้นเนี่ยประมาณ 6 เมตร ก็จะไปติดแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็สามารถรับชมได้และดูเพื่อนช่างของเราจะให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะ เอามาคุยกันสักหน่อยดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่พิชามานี่นิกช่วยถือ อ่ะของกินวางไว้ก่อนค่ะพี่ชาค่ะมาฟังมุมมองนิดนึงหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลเกี่ยวกับ PSI T2 ไปค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
คิดว่าดีแล้วครับที่ PSI มาเข้ามาร่วมโครงการ
ค่ะ อืม
เพราะ PSI ถือว่าถ้าเทียบกับ แบรนด์อื่นน่ะ
ค่ะ
PSI มีคนหรือว่ามีบุคลากรครอบคลุมเยอะ
อืม
แล้วก็ ถ้าลูกค้ามีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีช่างที่สามารถเข้าไปแก้ไขได้
อืมคอยดูแลได้
ก็คือมันเป็นข้อได้เปรียบกับแบรนด์อื่น
อืม ทีนี้เนื่องจากนิกเข้าใจว่าพี่พิชาเองเนี่ยก็คือเป็นคนที่อยู่ในวงการแล้วก็จะเห็นว่าในพื้นที่ต่างๆที่รับแลกคูปองไปก่อนหน้านี้มีทั้งปัญหาและบางช่างบางคนก็จะมองเป็นโอกาสเนี่ยค่ะในฐานะที่เราเป็นคนที่แบบว่าเฝ้าระวังอยู่
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> คือมองพวกเขาอยู่อะค่ะคิดเห็นยังไงคะกับการรับแลกคูปองค่ะ
ความยุ่งยากในเรื่องเอกสารแล้วก็
อืม ค่ะ
เรื่องของคูปองซึ่งมันเป็นคูปองเราไม่ได้เงินยังไม่ได้คือมันไม่ได้เป็นตัวเงิน
ค่ะ ใช่เราต้องรอที่จะไปขึ้นเงินอีกถึงจะได้
ใช่ปัญหาของบางคนเนี่ยก็คือว่าตัวกล่องที่เอามาเนี่ยต้องซื้อเอาเงินไปซื้อมาก่อน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าได้กลับมามันได้มาเป็นคูปอง
อืม
ได้มาเป็นคูปองแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเอกสารที่ได้มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันสามารถมาขึ้นเป็นเงินได้ทั้งหมดเลยไหม
ค่ะ
แล้วได้เมื่อไหร่
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันขึ้นไม่ได้
ค่ะ
มันเป็นกลายเป็นต้นทุนที่มัน เราไปขาดทุนทั้งหมดเลยใช่ครับ
ใช่จ่ายไปแล้ว
แล้วก็มันก็ต้องมีวิธีเรียกว่า เปิดทางถอยให้ตัวเองครับว่า
อืมๆ
ถ้ากรณีที่มันเกิดมันผิดพลาด
ค่ะ
จะต้องทำยังไง
อ๋อ
หรือว่าถ้าผิดพลาดแล้ว มันมีส่วนไหนที่เราจะมาเป็นรายได้ที่มาชดเชยตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่าในส่วนควบจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องยอมรับว่า พื้นที่ทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
สัญญาณทีวีดิจิทัลมันไม่ได้ครอบคลุม่
ใชๆค่ะ
ทั้งหมด มันจะมีพื้นที่ที่มันเป็นจุดบอดอยู่เยอะมากเพราะฉะนั้นจะเป็นหน้าที่ของช่างที่จะ
อืมค่ะ
ตรงนั้นเนี่ย มันจะมองเป็นรายได้ก็ได้เพราะว่ารายได้ที่มากกว่าค่ากล่อง
ค่ะ ค่ะใช่
ครับตรงนั้นนะครับ
อ๋อร้านพี่พิชาเองเนี่ยคิดว่าจะรับแลกคูปองไหมแล้วว่าจะมีกิจกรรมในการส่งเสริมการขายตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ทีแรกจริงๆแล้วเรามองว่าถ้ามันยุ่งยากหรือว่ามันมีขั้นตอนที่มันเยอะ
ค่ะ
แล้วเราบางทีเราต้องลงทุนเข้าไปเยอะเนี่ย
อืม
เราก็มองว่ามันไม่คุ้มที่จะทำ
ค่ะ
แต่ว่าพอเรามาดูอีกทีเนี่ยมันบางทีมันมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งอะครับที่มัน ช่องทางที่เราจะไป
อะฮะๆ
เราคิดที่จะไปแล้วก็
ค่ะ
วิธีการที่เราจะเข้าถึงกลุ่มหมู่บ้านหรือว่ากลุ่มชุมชนเนี่ยดูจากผู้ใหญ่พงษ์ที่นครปฐมดีทีวีครับเขาทำใช่เหมือนกับว่า
ค่ะ อืมๆ ค่ะ อืม
เราไม่ได้วิ่งเข้าแบบเฮ้ยไปเก็บคูปองแต่ว่าเราไปติดต่อกับผู้นำชุมชนว่าเราจะขอเข้าไปให้ความรู้
ค่ะ อืมโอเค
ที่ถูกต้องเกี่ยวกับทีวีดิจิทัลว่าจะเป็นยังไงส่วน
อา ค่ะ
ชาวบ้านจะเอาคูปองมาแลกกับเราหรือไม่แลกกับเราอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเขา
ค่ะ อ๋อ
ว่าเขาจะแลกหรือไม่แลก
ว้าวนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นมุมมองดีๆนะคะที่เกิดขึ้นจากเพื่อนช่างคนพิเศษของเราต้องบอกว่าเราสังเกตการณ์จากเฟสแรกเนี่ยก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ
แรกใช่ครับ เยอะมากครับปัญหาที่เกิดขึ้น
ใช่ไหมทำให้เราต้องระวังแล้วก็มีการวางแผนที่ดีมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมเพื่อนช่างเองสามารถที่จะเอาปรับเอามุมคิดนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจของท่านนะคะช่วงนี้ขอบคุณพี่วิชาขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่